ตัวปลั๊กก็จะมีสามไซส์เหมือนกันก็คือจะมี หนึ่งนิ้วหกหุน แล้วก็สี่หุนนะคะ มีของพร้อมส่งนะคะมีของพร้อมส่ง นะคะ สี่หุนนะ อ่ะมาดูกันมาดูกัน แวะก็มาดูได้นะคะสินค้าพร้อมส่งหจก Mitto อินดัสทรีนะคะ ขายข้อต่อลมนะคะยี่ห้อ Mitto M I T T O M I T T O นะคะ T ต้องมีสองตัวนะคะ M I T T O
ใหม่มอคโคนา
กดแชร์ได้เลยนะคะกดแชร์ได้เลย เข้าจอเข้าใจกดแชร์กันได้สินค้าพร้อมส่ง โค้ดในการสั่งซื้อนะคะโค้ดในการสั่งซื้อ สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย เอส เอฟ นะคะแล้วก็ตัวปลั๊ก สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย พี เอฟ นะคะ พี เอฟ นั่นเอง ถัดไปเป็นตัวเกลียวนอกนะคะตัวเกลียวนอกมีสามไซส์เหมือนกัน เกลียวนอกมีสามไซส์เหมือนกัน สินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่ง สนใจกดที่ตะกร้าได้เลย เกลียวสี่หุนเกลียวหกหุนเกลียวหนึ่งนิ้วอันนี้ตัวจัมโบ้ โอ้เพราะเลย <laughs> เพราะไม่โดนอ่ะสนใจสินค้ากดสั่งซื้อกันได้เลยกดสั่งซื้อกันได้เลยสินค้าพร้อมส่ง ร้านอยู่สมุทรสาครนะคะร้านอยู่สมุทรสาคร เข้ามาแล้วกดแชร์ได้นะคะเข้ามาแล้วกดแชร์ได้เข้าจอเข้าใจกันได้นะคะ ตัวนี้เรียกว่าเกลียวนอกนะคะเกลียวนอก diameter ทั้งสามไซส์เท่ากันนะคะ diameter ทั้งสามไซส์เท่ากันเห็นปะเท่ากันนะคะ มีตัวปลั๊กด้วยมีตัวปลั๊กด้วย ตัวปลั๊กก็มีสามขนาดเหมือนกันนะคะก็จะมี หนึ่งนิ้ว หกหุน และสี่หุน สี่หุนหกหุนหนึ่งนิ้วนะคะสี่หุนหกหุนหนึ่งนิ้วอันนี้เป็นซ็อกเก็ตนะคะฝั่งนี้เป็นซ็อกเก็ตฝั่งนี้เป็นปลั๊กจุดที่เท่ากันของปลั๊กคือจุดปลั๊กเนี่ยจุดปลั๊กทั้งหมดเท่ากันนะตรงนี้เท่ากันโค้ดในการสั่งซื้อ สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย เอส เอ็ม แล้วก็ สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย พี เอ็ม อันนี้ก็คือรุ่นจัมโบ้ รุ่นจัมโบ้นะคะรุ่นจัมโบ้แล้วก็รุ่นจัมโบ้ของเราก็จะมีตัว double ปลั๊กนะคะ ตัว double ปลั๊กก็จะมีปลั๊กสองฝั่งนะคะก็คือจะมีปลั๊กสองฝั่งช่วยในการ ต่อท่อระหว่างแบบเราเดินท่อมาข้างนึงเป็นซ็อกเก็ต ข้างนึงเป็นซ็อกเก็ตมันก็จะต่อกันไม่ได้เราก็ใช้ตัว double ปลั๊กต่อนะคะสินค้าพร้อมส่ง สนใจสินค้าตัวไหนแจ้งได้เลยนะคะสนใจสินค้าตัวไหนแจ้งได้ ร้านอยู่สมุทรสาครนะคะร้านอยู่สมุทรสาครมีของพร้อมส่งนะคะ เข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยนะคะเข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลย ถัดไปเราก็จะไปดูตัว standard กันนะคะตัว standard ตัว standard ของเราจะมีสี่ขนาดนะคะจะมีสี่ขนาดนะ ไม่ใช่สิ สี่แบบเออ อ่ะ ก็จะเป็นตัวเอาเกลียวนอกก่อนเนาะ สนใจสินค้าตัวไหนแจ้งได้เลยนะคะแจ้งได้เลยนะคะ กดดูในตะกร้าได้นะคะกดดูกดดูสินค้าในตะกร้าได้เผื่อแบบเออเจอสินค้าที่อยากจะได้ในตะกร้านะคะแล้วแบบอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างเงี้ยก็ทักขึ้นมาได้ว่า ขอดูตะกร้าที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็จะหยิบให้ดู อ่ะอันนี้เป็นไซส์ standard standard เราจะมีด้วยกันสี่ขนาดก็คือเกลียวหนึ่งหุนสองหุนสามหุนสี่หุนตรงนี้นะคะจุดที่เป็นเกลียวนี่คือจุดที่ต่างกันจุดที่เหมือนกันก็คือตรงนี้หัวซ็อกเก็ตตรงนี้นะคะจะเหมือนกันก็คือ diameter เท่ากัน รูซ็อกเก็ต diameter เท่ากันนะในว่า diameter รูซ็อกเก็ตเท่ากัน มีซีลมีวาล์วมีเม็ดลูกปืน ใครที่สนใจช่างซ่อมบำรุงที่สนใจจะซ่อมนะก็เราจะมีตัวสปริงกับตัวซีลนะคะที่อยู่ในนี้จำหน่ายด้วยเผื่อว่าแบบต้องการซ่อมบำรุงมากกว่าซื้อใหม่นะคะ แล้วก็มีตัวปลั๊กสี่ไซส์นะคะ มีตัวปลั๊กสี่ไซส์เหมือนกัน มีสี่ไซส์ตามตัวซ็อกเก็ตเลย สินค้าพร้อมส่ง ตรงที่เท่ากันของตัวปลั๊กก็คือตรงจุกปลั๊กเห็นไหมอันนี้สี่หุนสามหุนจุกเท่ากันนะคะ สองหุนเห็นไหมก็เท่ากัน และหนึ่งหุนนะก็เท่ากันนะคะเวลาใช้งานเขาจะสลับใช้งานได้อย่างเราเอาตัว เกลียวนอกไปใช้กับเกลียวในใช้กับหางปลาใช้กับน็อตล็อกสาย พี ยู ได้เลยเพราะว่าจุดปลั๊กและก็รูซ็อกเก็ตนะคะทำให้ diameter สอดคล้องกันจะเข้า ได้กับทุกไซส์ในรุ่น standard เข้ามาแล้วกดแชร์ได้นะคะเข้ามาแล้วกดแชร์ได้ สินค้าพร้อมส่งนะคะ อยากดูตัวไหนในตะกร้าเพิ่มเติมแจ้งได้นะคะแจ้งได้ อ่ะ โค้ดในการสั่งซื้อ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เอส เอ็ม นะคะตัวปลั๊ก สิบ ยี่สิบ เอ้ย สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ พี เอ็ม สินค้าพร้อมส่งนะคะตัวถัดไปเกลียวในเกลียวในก็จะมีสี่ไซส์เหมือนกันนะคะเกลียวในก็จะมีสี่ไซส์เหมือนกัน อ่ะเราจะวางให้ดูเห็นเกลียวข้างในนะคะเกลียวในนะ ร้านอยู่สมุทรสาครนะคะของเราอยู่สมุทรสาครนะคะนี่ Mitto นะคะ M I T T O M I T T O นะคะนี่นะคะเห็นไหมเกลียวอยู่ข้างใน diameter รูซ็อกเก็ตเท่ากันทั้งสี่ไซส์ นะ diameter รูซ็อกเก็ตเท่ากันนะคะมีซีมีวาล์วมีเม็ดลูกปืนอยู่ด้านในนะคะเข้ามาแล้วกดแชร์ได้เข้ามาแล้วกดดูได้นะคะสินค้าพร้อมส่งสินค้าพร้อมส่ง นะคะ ใครสนใจสินค้าตัวไหนนะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามได้หรือเข้าไปดูได้นะคะในตะกร้านะคะเข้าไปดูได้เลย มีของพร้อมส่งนะคะมีของพร้อมส่ง ตัวนี้ก็มีตัวปลั๊กเหมือนกันนะคะมีตัวปลั๊กเข้าคู่นะคะ เกลียวในหนึ่งหุนสองหุนสามหุนสี่หุนเกลียวในหนึ่งหุนสองหุนสามหุนสี่หุนอันนี้ก็จะเหมือนกันก็คือหนึ่งหุนสองหุนสามหุนสี่หุน ตัวปลั๊กจุกปลั๊กเนี่ยตรงจุกเนี่ยเห็นป่ะจุกปลั๊กจะเท่ากันเอออย่าหล่นจุกปลั๊กจะเท่ากันนะคะจุกปลั๊ก เห็นไหมจุกปลั๊กเท่ากันทั้งสี่ไซส์สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ P F สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ S F อันนี้รุ่น standard นะคะมีสี่ไซส์โอเคไปจะหมดเวลาแล้ว วันนี้มาสาย มีเคลียร์งานด้วยเนาะ อ่ะถัดไปนะคะเป็นหางปลาหางปลาก็มีสี่ไซส์เหมือนกัน มีหนึ่งหุนสองหุนสามหุนสี่หุนนะคะหนึ่งหุนสองหุนสามหุนสี่หุน สินค้าพร้อมส่งนะเอ้ยสินค้าพร้อมส่งนะคะ กดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าเลย เข้ามาแล้วกดแชร์ได้นะคะเข้ามาแล้วกดแชร์ได้นะคะ สนใจสินค้าตัวไหนแจ้งได้เลยนะคะแจ้งได้เลย มีของพร้อมส่งนะคะมีของพร้อมส่ง ตัวนี้เป็นรุ่นหางปลา standard นะคะ หางปลา standard อ่า diameter รูซ็อกเก็ตเท่ากันนะคะ นะ diameter รูซ็อกเก็ตเท่ากันนะคะ อันนี้เราทำมาใช้กับปั๊มลมนะคะของเราใช้กับปั๊มลมนะคะปั๊มลมนะ เนี่ย diameter เท่ากัน เท่ากันมันจะสะดวกในการใช้งานสามารถเอาหางปลาไปใช้กับเกลียวนอกใช้กับเกลียวในใช้กับน็อตล็อกสาย พี ยู ได้นะคะ สินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่ง นี่เห็นไหมจุดปลั๊กเท่ากันเห็นไหมต่างกันแต่จุดปลั๊กเท่ากันนะคะ มีของพร้อมส่งนะคะ หนึ่งหุนสองหุนสามหุนสี่หุน หนึ่งหุนสองหุนสามหุนสี่หุนนะคะอันนี้หางปลานะคะรุ่นหางปลา สนใจสินค้าตัวไหนแจ้งได้เลยนะคะแจ้งได้เลย สินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่งมี flash sale ด้วยนะคะ ร้านอยู่สมุทรสาครนะคะอยู่สมุทรสาครออกใบกำกับภาษีได้นะคะ อ่ะโค้ดสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ S H S H นะคะแล้วก็ตัวปลั๊กสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ P H P H นะคะ สินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่ง สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลย หรือกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะกดที่ตะกร้าสินค้าได้เลยนะคะ พร้อมส่งนะคะมีของพร้อมส่งนะคะ มีของพร้อมส่งนะคะเข้ามาแล้วกดแชร์ได้นะคะกดแชร์ได้ อยากดูสินค้าในตะกร้าตัวไหนแจ้งได้เลยนะคะ อ่ะตัวถัดไป เป็นน็อตล็อกสาย พี ยู นะคะน็อตล็อกสาย พี ยู น็อตล็อกสาย พี ยู จะมีด้วยกันแค่สามไซส์นะคะมีห้าคูณแปด หกจุดห้าคูณสิบและแปดคูณสิบสองนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ห้าคูณแปด หกจุดห้าคูณสิบและแปดคูณสิบสองตอนใช้ก็ถอดแบบนี้หมุน เป็นน็อตเห็นป่ะ เอาสาย พี ยู ใส่เข้าไปแล้วก็เอาสาย พี ยู มาหุ้มตรงนี้แล้วดันน็อตกลับมาล็อก ก็เลยเรียกว่าตัวน็อตล็อกสาย พี ยู นะคะมีสามไซส์ห้าคูณแปด หกจุดห้าคูณสิบและแปดคูณสิบสอง diameter รูซ็อกเก็ตเท่ากันเห็นไหม diameter รูซ็อกเก็ตเท่ากันนะคะมีซีลมีวาล์วมีเม็ดลูกปืนเหมือนกันปึ๊บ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 นะคะสินค้าพร้อมส่ง สินค้าพร้อมส่ง สนใจกดที่ตะกร้าได้แล้วก็มีตัวปลั๊กด้วยนะคะมีตัวปลั๊กตัวปลั๊กก็มีสามไซส์เหมือนกัน แล้วก็ตรงที่เหมือนกันก็คือตรงจุกปลั๊กเห็นไหมจุกปลั๊กเขาจะเหมือนกันเขาสามารถใส่เอาเบอร์ห้าคูณแปดไปใส่กับแปดคูณสิบสองหรือไปใส่กับหางปลาใดๆก็ได้อะอย่างเงี้ยหยิบหางปลาขึ้นมาหนึ่งอันปุ๊บเอาห้าคูณแปดใส่ก่อนจะใช้ก็ดึงแหวนลงมาปุ๊บแล้วก็เอาปลั๊กใส่ไปปุ๊บเห็นไหมเข้าได้อันนี้เป็นน็อตล็อกสาย พี ยู อันนี้เป็นหางปลาเข้าได้นะคะเข้าได้ถ้าเป็นรุ่น standard เข้าได้ทุกรุ่น ทำไมเข้าได้ทุกรุ่นนั่นเองนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่ง สนใจตัวไหนกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะสนใจตัวไหนกดที่ตะกร้าได้เลย อ่ะ แล้วก็รุ่น standard ก็จะมีตัว double plug ด้วยเหมือนกันอ่ะตัว double plug เห็นไหมก็จะมีปลั๊กสองทางนะคะมีปลั๊กสองทางเอาไว้ต่อซ็อกเก็ตเช่นตัวนี้เป็นเกลียวในใช่ไหมมาปุ๊บเจอเกลียวนอกปลั๊กเข้าไม่ได้เราก็จะใช้ตัว double plug นะคะ กดแหวนลงมาหนึ่งทีแล้วก็เอาปลั๊กใส่เข้าไปปุ๊บดันปุ๊บเข้าไปแล้วนะคะแล้วก็กดแหวนลงมาหนึ่งทีปุ๊บเอาแหวนเอาปลั๊กใส่เข้าไปปุ๊บนี่ต่อได้แล้ว ตรงนี้คือตัว double plug นะคะลมก็ผ่าน ฟิวฟิวไปได้เลยเรียบร้อยนะคะโดยใช้ตัว double plug อันนี้ก็คือรุ่น standard นะคะรุ่น standard ของเรา นะคะตัวน็อตล็อกสาย พี ยู โค้ดในการสั่งซื้อ สิบ ยี่สิบ สามสิบ S A H นะคะ S A H แล้วก็ตัวปลั๊กก็คือ สิบ ยี่สิบ สามสิบ P A H นั่นเอง นะคะ ถัดไปก็จะเป็นอุปกรณ์เพิ่มทางลมนะอุปกรณ์เพิ่มทางลมเราก็จะมีสองทางสามทางนะคะเรามารู้จักสองทางก่อนสองทางก็จะมีนะคะ สองร้อย วี นะคะ สองร้อย วี ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับอุปกรณ์ตัวปลั๊กก็คือนี่จะเป็นเซตแบบนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้เขาจะมีรูเกลียวสองหุ่นเอามาใส่กับตัวปลั๊ก ยี่สิบ พี เอ็ม ปุ๊บก็จะเป็นปลั๊กแล้วก็มาเสียบกับท่อตึ๊บแล้วลมก็ออกฟีดฟีดได้สองลมนะคะ ซ็อกเก็ต standard นะคะตัวซ็อกเก็ตเป็นซ็อกเก็ตรุ่น standard เห็นไหมมีซีลมีวาล์วมีเม็ดลูกปืนเรียบร้อยนะคะใช้งานได้เลยนะคะตัวนี้ชื่อรุ่น สองร้อย วี เป็นเซตแบบนี้ สนใจกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะถัดไปสองทางไม่ตอบโจทย์เราก็จะเป็นสามทาง สามทางเราก็มีรุ่น สามร้อย วาย มาเป็นเซตกับตัว ยี่สิบ พี เอ็ม เหมือนกันใส่แบบเดียวกันปุ๊บลมก็จะออกสามทางนะคะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่งตัวนี้ชื่อ สามร้อย วาย ถัดไปนะคะเป็นรุ่น สามร้อย แอล รุ่น สามร้อย แอล ก็จะเป็นรุ่นแบบสลิมนะคะ พื้นที่จำกัดต้องการวางนอนวางตั้งแล้วแต่เรานะคะ นอนแบบนี้ก็ได้ตั้งแบบนี้ก็ได้นะคะลมออกหนึ่ง สอง สาม ซ็อกเก็ต standard มีปลั๊กมาให้อยู่แล้วเสียบเข้ากับตัวท่อเลยตึ๊บลมออกพี่พี่ท่อไหนไม่ได้ใช้หมายถึงหัวซ็อกเก็ตไหนไม่ได้ใช้ลมไม่ออกเพราะว่าลมจะเข้าทางนี้ปุ๊บแล้วก็จะดันทุกอย่าง ดันแบบดันออกเงี้ยเวลาเราจะใส่แล้วเอาปลั๊กใส่เข้าไปปลั๊กปุ๊บลมก็จะไปตามท่อ นะคะไม่ได้ใช้มันก็จะไม่มีลมออกมาเพราะมันโดนดัน ตามกัน อันนี้คือ สามร้อย แอล นะคะ สามร้อย แอล ถัดไป นะคะ สาม วาย สาม วาย ก็จะเป็นแฉกอย่างนี้นะคะ แยก หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาจะเป็น ยี่สิบ ยี่สิบ พี เอฟ นะคะ หมุนเข้าไป หมุนให้ชนตัวสีดำพอชนเสร็จปุ๊บเขาสามารถโยกไปโยกมาแบบนี้ได้ rotate ได้ เวลาต่อ เอ บี ซี เรียบร้อย เวลาใช้ท่อลงมาเนี่ยก็แบบมันจะไม่รั้ง เพราะว่าเขาสามารถขยับดึงไปดึงมาแบ่งๆกันใช้ได้นะคะ ตัวนี้เรียกว่า สาม วาย อ่าสนใจกดตะกร้านะคะ ตัวถัดไป ตัวถัดไปเป็นงอ เก้าสิบ องศา ตัวนี้ก็เหมือนกัน จะมี ยี่สิบ พี เอฟ อยู่นะคะ ยี่สิบ พี เอฟ แล้วก็หมุนให้สุด เขาสามารถโยกไปโยกมาได้ อย่างตัวปั๊มลมเล็กใช่ไหมงั้นเราก็แบบเช้าหมุนไปทางขวา บ่ายนิ้วค้ามาทางซ้ายก็หมุนมาอย่างนี้ได้นะคะ ตามนั้น socket standard นะคะเห็นไหมรู socket standard อ่ะตัวถัดไป ตัวถัดไปนะคะ ชื่อ สองร้อย ที เอ็ม สองร้อย ที เอ็ม จะ rotate ได้ทั้งสองอันนะคะ แล้วก็มีสองแบบ แบบเกลียวกับแบบปลั๊ก มีแบบเกลียวกับแบบปลั๊กนะคะ แบบเกลียวจะชื่อรุ่น สองร้อย ที เอ็ม นะคะ ถ้าเป็นจุดตรงนี้เปลี่ยนเป็นปลั๊กอย่างนี้ ก็จะเป็นรุ่น สองร้อย T นะคะ แต่หมุนได้เหมือนกันทั้งสองแบบหมุนได้นะคะ ตัวถัดไป ตัวถัดไปชื่อ สามร้อย อี เอ็ม นะคะ สามร้อย อี เอ็ม หมุนได้สามทางเหมือนกัน นี่มาหมุนได้แบบนี้เลยนะคะ หมุนได้ตามอัธยาศัยหมุนเลยนะคะ ตัวนี้มีสองแบบแบบเกลียว แบบเกลียวก็จะชื่อสองเอ้ยสามร้อย อี เอ็ม นะคะ แบบเกลียวชื่อ สามร้อย อี เอ็ม นะคะ ถ้าต้องการเป็นแบบปลั๊กนะคะ จุดเปลี่ยนเป็นปลั๊กก็ไปกดที่โค้ด สามร้อย อี นะคะ อันนี้ก็ rotate ได้สามทาง โอเคนะคะ ตัวถัดไป ตัวถัดไปเป็นตัวปรับวาล์วลมไว้พ่นสี A บวก Air ลบมี Air บวก Air ลบอยู่นะคะ Air บวก Air ลบใช้กับตัวกระป๋องพ่นสีแบบนี้ช่วยนะคะ แล้วก็ต่อท่อนะคะ เห็นไหมแล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ ตัวถัดไปเป็นตัวเชื่อมต่อท่อ พี อันนี้เป็นสายซ่อมบำรุงใครที่แบบ เออท่อท่อแตกหมายถึงสาย พี ยู ระวางไว้แล้วเกิดพวกเล็บเหยียบแตก เราก็กรรไกรตัดเฉพาะตรงที่แตกชับๆแล้วก็เอาตัวเชื่อมต่อท่อมาใส่มันก็จะหมุนแบบนี้ปึ๊บหมุนแบบนี้ปุ๊บเสร็จปุ๊บเอาท่อ พี ยู ใส่ปั๊บแล้วก็มาหุ้มตุ๊บเนี้ยมันก็จะหน้าตาแบบนี้พอใส่หุ้มๆอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ดันน็อตมาล็อกล็อกให้ชิดๆเลยปุ๊บลมมันก็จะผ่านได้ฟิวไปใช้งานต่อนะคะ มีสองรุ่น รุ่นที่โชว์อยู่คือห้าไม่ใช่ รุ่นที่โชว์อยู่คือแปดคูณสิบสองแล้วเราก็มีไซส์เล็กห้าคูณแปดด้วย ถัดไปก็จะเป็นตัวที่ต่อกับปืนลมแล้วไม่ได้ขายปืนลมเราขายตัวนี้ ปกติไปร้านฮาร์ดแวร์เขาก็จะให้ต่อมา ยี่สิบ พี เอ็ม ใช่ไหมแต่ ยี่สิบ พี เอ็ม ของเราตัวนี้ตัวที่ต่อตรงนี้ปลั๊กตรงนี้หมุนได้ เวลาเดินท่อมาปุ๊บเนี่ยเปิดตู้ ซี เอ็น ซี มาปึ้ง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 ปิ๊บปิ๊บปิ๊บมันก็จะหมุนอย่างนี้นะคะ เบาแรงลงไป ถัดไปเป็นอะไหล่เครื่องจักรเราก็จะมีตัวงอนะคะไฮดรอลิกเนี่ยตัวงอไฮดรอลิกมีหมุนอย่างนี้ป๊าบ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 นะคะ เฮ้ย กระดิ่งเจ๋งอ่ะนี่นะคะ แล้วก็มีตัวเช็ควาล์วน้ำมันนะคะ น้ำมันเข้าทางเดียวทางนี้ปึ๊บเห็นปะ ปึ๊บนะคะเกลียวสี่หุนนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เป็น T-slot จะใช้สามตัว หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ในในรูมีเกลียวนะ ในรูมีเกลียวนะคะ เกลียวยาวยันสุดท้ายนะคะ แล้วก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ใช้สามตัว T-slot อะไหล่เครื่องจักรโอเค ใครสนใจตัวไหนนะคะ กดที่ตะกร้าได้เลย สินค้าของเราพร้อมส่ง นะคะ มาตรฐาน ไอ เอส โอ นะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย